Pocik ni kata dah ni.
น้ำเสียงที่ดูอ่อนโยนเปล่งออกมาเป็นภาษามาลายูพื้นถิ่น พร้อมการสัมผัสที่อบอุ่น นุ่มนวลของร้อยตรีหญิงกุลณภาสุวาณิชทหารพรานหญิง สังกัดหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 22 ทำให้ความกังวลและความกลัวของนายมามุบูนะในวัย 70 ปี ชาวบ้านตันหยงอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ผ่อนคลายลงจากเดิมไม่น้อย และส่งกลับความรู้สึกดีๆให้กับผู้มาเยือนด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ไม่ต่างจากนางฮยีวามะมะยีแตในวัย 95 ปี ที่แม้จะป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกมานานหลายปี ก็ส่งยิ้มกลับมาให้ร้อยตรีหญิงกุลณภาและทหารพรานหญิงในชุดหมอเดินเท้าจากสังกัดเดียวกันทุกคน หลังจากที่ทหารพรานหญิงทุกนายเข้ามาเยี่ยมผู้สูงอายุในหมู่บ้านตันหยงแห่งนี้ ชาวบ้านในชุมชนยอมรับว่าความเป็นผู้หญิงของทหารพรานชุดนี้ช่วยให้พวกเขากล้าที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่มากยิ่งขึ้น เพราะมีท่าทีที่แตกต่างจากทหารผู้ชาย
ดูว่าทหารผู้หญิงมา คนชาวบ้านก็รู้สึกว่าไม่กลัวเท่าไหร่ ถ้าดูผู้ชายบางทีก็ ชาวบ้านปกติอยู่แล้วพอเห็นทหาร มีอะไรมีเหตุการณ์อะไร พอดูแบบผู้หญิงก็ ว่าไม่มีปัญหา
คุยกันได้
คุยกันได้
ส่วนทหารพรานหญิงที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงหลายคนยอมรับตรงกันว่าหลายครั้งที่พวกเธอรู้สึกกลัวกับเหตุร้ายรายวัน แต่ยังคงเชื่อมั่นในความจริงใจที่มีให้กับชาวบ้าน และเชื่อว่าความตั้งใจทำงาน ความแน่วแน่ที่ต้องการเห็นคนในจังหวัดชายแดนใต้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จะเป็นเกราะกำบังให้พวกเธอและเจ้าหน้าที่ทุกคนพ้นจากอันตราย
ง่ายหรือยากขึ้นยังไงบ้าง
ถ้าในส่วนของความคิดของพี่คือผู้หญิงมันจะทำงานง่ายกว่านะคะ เพราะว่าการเข้าหามวลชนเนี่ยมันจะดีกว่า อ่อนน้อมกว่าแบบอ่อนหวานอ่อนโยนกว่านิดนึงกว่าผู้ชายผู้ชายมันจะเลิกแข็งแข็งนิดนึงใช่ไหมคะแต่ผู้หญิงเนี่ยจะอ่อนโยนกว่า การเข้าหาก็จะง่ายใช่ไหมคะผู้หญิงจะเข้าหาง่ายกว่า
ค่ะแล้วอย่างแบบบางทีเขาบอกว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงไม่กลัวเหรอผู้ชายเขายังแบบโดนเลยอะไรเลยก็เป็นผู้หญิงไม่
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่า เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ เราก็ทุกคนก็อยากจะให้พื้นที่ตรงนี้มันสงบ
ความอ่อนโยน ความนุ่มนวล และความเป็นผู้หญิงที่ใส่ใจในรายละเอียดของการทำงาน คือปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้งานด้านมวลชนของทหารพรานหน่วยนี้ประสบความสำเร็จ ชาวบ้านส่วนใหญ่กล้าเข้ามาพูดคุยด้วยความเป็นกันเองกับเจ้าหน้าที่มากยิ่งขึ้น
ค่ะความอ่อนโยนและความมีไมตรีของเจ้าหน้าที่ผู้หญิงที่เข้ามาทำงานในชุมชนนะคะนอกเหนือจากจะทำให้การปฏิบัติงานลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วค่ะสิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นก็คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่และชาวบ้านในชุมชนค่ะ
รอยยิ้มของเด็กๆและชาวบ้านที่ส่งกลับมายังทหารพรานหญิงทุกนายที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ในหมู่บ้านที่หลายคนบอกว่าเป็นหมู่บ้านพื้นที่สีแดงคือกำลังใจสำคัญในการทำงาน ทหารพรานหญิงทุกนายบอกว่ารอยยิ้มที่ส่งกลับมาอาจนับค่าเป็นตัวเลขเงินไม่ได้แต่กลับมีคุณค่าต่อจิตใจของพวกเธอยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดวราพรอัมพารัตน์ถ่ายภาพสุวิมล จินมูล TNN24 รายงาน